สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับผม กับแอดตี๋นำโชคพารวยนะครับผม วันนี้ก็จะพามารับชมแนวทางหวยลาวพัฒนานะครับผม ในงวดประจำวันที่ ยี่สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก่อนจะไปรับชมรับฟัง ก็ฟังคำเตือนนะครับผมจากทางช่อง คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง นำเสนอแนวทางเพื่อความบันเทิง ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะครับผม แอดมินก็จะสรุปผลของงวดประจำวันที่ ยี่สิบสอง นะครับผม สำหรับวันที่ ยี่สิบสอง แอดมินให้อยู่ที่ ศูนย์ กับ แปด นะครับผม สำหรับตัวกันคือ หก นะครับผม เลขที่ออกนะครับผม เจ็ด เจ็ด สี่ สาม หก หนึ่ง สำหรับ เจ็ด เจ็ด นะครับผม เป็นล่างชุด หก ตัวนะครับผม แล้วก็ สี่ สาม เป็นล่างชุด สี่ ตัวนะครับผม แล้วก็ สาม หก หนึ่ง เป็นชุด สาม ตัวบน เด่น หก มานะครับผม แอดมินเจาะกันข้ามไปนะครับผม มาเฉพาะตัวเด่นนะครับผม สำหรับชุดวินนะครับผม สี่สามสามสี่ นะครับผม ก็ไปต่อเลยนะครับผม สำหรับวันที่ ยี่สิบสี่ ชอบก็ค่อยตามนะครับผม สำหรับเลขเด่นในตารางนะครับ จะมี เจ็ด สอง หนึ่ง ห้า สี่ หก แอดมินจะให้อยู่ที่ เจ็ด สี่ และก็ หนึ่ง นะครับผมเจ็ดจะมี เจ็ด หนึ่ง เจ็ด สาม เจ็ด ห้า เจ็ด หก แล้วก็ เจ็ด แปด สำหรับ สี่ นะครับผม สี่ หนึ่ง สี่ สอง สี่ ห้า สี่ หก และก็ สี่ แปด สำหรับ หนึ่ง นะครับผม มี หนึ่ง สอง กับ หนึ่ง ห้า นะครับผม สำหรับเบิ้ล เจ็ดเจ็ด สี่สี่ และก็หนึ่งหนึ่ง สำหรับสามตัวนะครับผมแอดมินก็จะจับในตารางนะครับผม สองห้าหกนะครับผมชุดวินนะครับผมกลับได้นะครับผมหกประตูนะครับผม แปดเจ็ดห้า แปดสี่หก ศูนย์หนึ่งสอง เจ็ดสี่แปด หนึ่งเจ็ดหก และก็หนึ่งเจ็ดสี่นะครับผม แอดมินจะสรุปให้อีกทีหนึ่งนะครับผมสำหรับแนวทางนะครับผม หวยลาวพัฒนา ในงวดประจำวันที่ ยี่สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แอดมินให้เด่นอยู่ที่ เจ็ด นะครับผมกับ สี่ สำหรับตัวรองคือ หนึ่ง นะครับผม สำหรับตัวเน้นตัวเจาะนะครับผมมี เจ็ดหนึ่ง เจ็ดห้า แล้วก็ เจ็ดหก สี่ มี สี่สอง สี่ห้า สี่หก สำหรับตัวกันนะครับมี หนึ่งสอง กับ หนึ่งห้า สายเบิ้ล สี่สี่หนึ่งหนึ่ง สามตัวชุดวินนะครับผม สองห้าหก แปดสี่หก ศูนย์หนึ่งสอง หนึ่งเจ็ดหก และก็ หนึ่งเจ็ดสี่ เอฟ ซี พี่น้องที่เข้ามาแล้วนะครับผมก็อย่าลืมนะครับผมกด love กดไลค์กดติดตาม ให้กับแอดตี๋นำโชคพารวยด้วยนะครับผม เพื่อจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผม สุดท้ายนี้ก็ขอ เอฟ ซี พี่น้องมีแต่ความโชคดี เฮงๆปังๆนะครับผม ดูแลสุขภาพด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ